V Group V Care
สวัสดีครับผมอดิศักดิ์นาคีสังผู้ฝึกขับขี่ปลอดภัย V Group Honda Car ครับวันนี้นะครับก็จะมาเล่าเรื่องเกร็ดเล็กๆในเรื่องของการเติมลมยางครับ ลมยางนั้นแน่นอนครับปัจจุบันนี้มันมีลมยางทางเลือกก็คือลมยางไนโตรเจนเครื่องที่เราเห็นนี้นะครับการเติมลมยางไนโตรเจนนะครับมีข้อแตกต่างหรือข้อดีกว่าลมยางธรรมดายังไงวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ ลมยางไนโตรเจนนะครับ ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าเหมาะแก่การที่ลูกค้าจะเดินทางไกลหรือใช้งานวิ่งข้ามต่างจังหวัดนะครับเนื่องจากว่าการเดินทางไกลนั้นนะครับลมที่มันอยู่ในล้อรถนะครับเมื่อมีการเสียดทานมันจะเกิดอุณหภูมินะแต่การเติมลมยางไนโตรเจนนั้นนะครับ มันจะรักษาอุณหภูมิในล้อซึ่งจะทำให้นะฮะ เกิดความปลอดภัยและทำให้ยืดอายุการใช้งานของยางนะฮะอันนี้คือข้อดีของลมยางไนโตรเจนเนื่องจากว่ามันรักษาอุณหภูมินะฮะได้ดีกว่าลมยางธรรมดาส่วนลมยางธรรมดานั้นนะครับ ก็เหมือนเราเติมลมเข้าไปซึ่งเวลาใช้งานแล้วนะครับ เราวิ่งทางไกลมันจะเกิดการขยายตัวและเมื่อยางเสื่อมหรือเราเติมลมยางที่เกินกำหนดสเปคมันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายหรือยางระเบิดนั่นเองเพราะฉะนั้นลมยางธรรมดานะครับเหมาะแก่การที่จะเติมกับรถที่ใช้งานไม่ได้เดินทางไกลเช่นรถไปทำงานเช้าเย็นกลับหรือรถไปจ่ายตลาดอะไรประมาณนี้สามารถเติมได้แต่ลมยางธรรมดาจะต้องมีระยะเวลาในการเติมที่บ่อยกว่าลมยางไนโตรเจนแน่นอนเพราะฉะนั้นข้อดีของลมยางไนโตรเจนนะครับ1นะครับทำให้นะครับ รักษาอุณหภูมิและทำให้ยางนั้นใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนี่คือข้อดี อันนี้เมื่อลูกค้าทราบแล้วข้อดีข้อเสียก็สามารถที่จะเลือกเติมลมยางไนโตรเจนได้หากมีข้อสงสัยนะครับหรือ ต้องการที่จะ ติดตามเกี่ยวกับคลิปเรื่องราวดีๆกับพวกเรานะครับทีมงานครูฝึกขับขี่ปลอดภัย ก็ยินดีครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอเพื่อเป็นความรู้และเป็นแนวทางแนะนำในการขับรถของทุกท่านให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
V Group V Care.